ดูต่อกันค่ะ เด็กนักเรียนอนุบาลนะคะ โรงเรียนเพชรรัตน์ศึกษาค่ะ ร่วมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสานใจสานรัก ที่โรงเรียนจัดขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างภูมิปัญญาให้กับเด็กและเยาวชนค่ะ โรงเรียนเพชรรัตน์ศึกษา โดยนายทัศสิน สินธุรเวชผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูอาจารย์ พร้อมด้วยบรรดานักเรียนในระดับชั้นอนุบาล ร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านไทย สานใจสานรัก เพื่อเสริมสร้างภูมิปัญญาและนันทนาการให้กับเด็กและเยาวชน นอกเหนือจากการเรียนการสอนทั่วไป สำหรับกีฬาพื้นบ้านไทยที่จัดแข่งขันขึ้นประกอบด้วย ชักเขยอวิ่งผลัดวงล้อ เดินกะลา ซึ่งแม้น้องๆจะยังไม่คล่อง แต่ทุกคนก็ดูสนุกกับการแข่งขัน โดยนายทัศสิน สินธุรเวชผู้อำนวยการโรงเรียนเพชรรัตน์ศึกษากล่าวว่า กิจกรรมนี้จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กได้เป็นอย่างดี และเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด ซึ่งในวันนี้บรรดาเด็กๆ ระดับชั้นอนุบาลต่างร่วมกันเล่นกีฬาอย่างสนุกสนานท่ามกลางกองเชียร์ทั้งครูพี่เลี้ยงและเพื่อนๆนักเรียนด้วยกันที่ให้กำลังใจกันขอบสนามอย่างเอาจริงเอาจัง บ้างก็ออกท่าทาง บ้างก็เชียร์ไปกินขนมไป ส่วนผู้แข่งขันก็ออกแรงกันอย่างเข้มแข็ง บ้างก็เก้ๆกังๆค่ะ ซึ่งก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับการแข่งขันครั้งนี้ตลอดเวลาค่ะ